โดนน้ำได้เลยไม่ไม่ฝีมือจริงๆก็คงจะโดนน้ำไม่ได้ นี่ก็ทำดีมาก มาปรึกษาคุณหมอชัดแจ๋วค่ะวันนี้มาตกแต่งตรงอวัยวะเพศเราไม่เท่ากันมันยาวข้างสั้นข้างคือเวลาเรานอนอ่ะมันมันมันไม่มันเก็บไม่หมดเราต้องนุ่งกางเกงในอะค่ะปัญหาเวลาเราเดินมันเสียดสีมันไม่ดีค่ะก็มาทำให้ดีที่คุณหมอที่นี่ค่ะเพื่อนแนะนำมาว่าคุณหมอที่นี่ดีมากพูดจาดีแล้วก็ราคาก็ไม่สูงคลินิกคุณหมอชัดแจ๋วอะค่ะหลังโฮมโปรคือตกแต่งให้ดีกว่าเก่าไม่กังวลเจอคุณหมอแล้วมั่นใจค่ะมั่นใจมีความมั่นใจเพราะว่าเพื่อนก็แนะนำมาว่าดีมาก อ่าสามอาทิตย์แล้วค่ะมาตกแต่งตรงอวัยวะเพศอะค่ะแล้วพอมาทำที่นี่รู้สึกดีคุณหมอพูดจาดีน่ารักมากก็โอเคเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะดีดีทุกอย่างเลยไม่มีที่ติเลยนะมาตรงนี้มาแล้วไม่ผิดหวังอะค่ะยอมรับว่าคุณหมอเก่งมากไม่เจ็บมันสบายใจแล้วเดินเหินมันก็ดีมากอะโดนน้ำได้เลยไม่ไม่ฝีมือจริงๆก็คงจะโดนน้ำไม่ได้ นี่ก็ทำดีมากอยากจะบอกว่ามาทำเหมือนไม่ต้องอายคุณหมอแล้วคุณคุณหมอเขาเก่งเก่งแบบว่าเต็มร้อยก็ให้เต็มร้อยอะค่ะทีแรกมันมันไม่เท่ากันอะมันมันมีส่วนเกินออกมาเวลาเดินแล้วมันจะเสียดสีก่อนทำอะนะตอนนี้ทำแล้วโอ้โหดีใจมากมาแล้วไม่ไม่เสียใจเลยดีใจ